ถึงแก้วนามา อยู่บ้านป่านกขาดอน บ่มีไผสิอ่อนซ้อนว่าโตเป็นคนไอ หน้าตาเบิ่งบ่ได้ไผเห็นกะไลคา เขาเอิ้นอีนามามาแล้วต้องคอยทน จับยามใดสิหลุดพ้น จากบ่วงละเว้นกรรมเอ่ เนื้อตัวดำเกินคนส่วนหัวเป็นคือหมา ถ้าทั้งคือผีบา ยังไปมาเอ้ยอยากเต้นดอง อยู่ดีๆก็อยากฮ้องเป็นเสียงมา ให้เพิ่นฟัง น้อยละคนเอ้ยโอ้ยน้า โอ้ยน้อ ละนา
หาที่ของครั้งสิบหกปีกำลังใหญ่ไสยศาสตร์ป่านางโหสูปกา มือดีแก้วนางนางอยู่บ้านได้ระบางเกหาบททันที่ไผกายกับผ่านทางมาพี เฮ้ สาวเนี่ย อีขวามึง
ฮะ
ขึ้นเฮกตัวเหรอเนาะ
ไป อาจารย์ก็เชียร์มาดีตลอดดี พี่น้องจ๋า
มึง เออ
หนู
โอ้ยาว่าหนูเถอะ
หยัง
หนูยังสี่กูก็บ่ออมซะละ
เฮ้ยหนูจะซีตัวให้เป็นตะกินหนูตัวใหญ่อีหยังกะใหญ่ ใหญ่เบิดสุยาง
มันโฆษณาเนาะ
เอาธรรมดาละ หนูคือแก้วหนามาอยู่กลางป่าดอกขาดอนกระทำเป็นแน่นอนอยู่มาแต่ยังน้อยใครไม่เห็นตัวข่อยพากันเศร้าพากันว่าเขาว่ามีนามามาแล้วตั้งแต่นั้น วางเลยได้จ้ะแม่ตกมาปีนี้เป็นป่าเด้อ บ้าบ้ากะฮอดบ้าพี่นาบ้าเขาบ่ขึ้นแล้ว ต้องห้าไปปัวแล้วได้เป็นแบบนี้พ่อใหญ่โจยมนิน พอดีแหละเจ้าแกเมาได้ เจ้าไปบอกพ่อกับแม่กันเด้อ จะเมาจะเมาผู้ใดดอกไม่เห็นบอกไหม
อยู่แล้วก็ไข่
พ่อจ๋า
ไม่ยังล่ะลูกล่ะ
แม่จ๋า แก้วแกเมาได้
โอ้ย
จักจักจักว่าหมาผู้ใดดอก
แอะหมากับพี่บ่าววะนี่
แม่นจักจักว่าหมาตัวใดไม่เห็นตกอยู่ข้างเชียงหน้าเขานี่แหละแก้วแก้วได้งามงามแก้วจะเป็นน้ำโม
อยากมาเบิ่งกันน่ะ
เอาใช่นะ
แก้วมาลูกล่ะ
ไอ้เหี้ยเด้อ
จ้า เอาไปเอามา
หมาพอหมาแม่มึงกี่สิเลนเราเป็นบาด
กับหมาเตรียมหนาไว้
ก็คือว่าหมาจังสั่นว่ามันลูกที่หมาได้เลยถึงเราบางหันหรือ แกก็มาเอาหมาตัวนี้เรามาตกอยู่หนีมาสั่น
มาแล้ว
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หมา
ยังหมาแต่ได้อีก
เอาข้าพี่หลี
ไม่ยังข้าว
พ่อใหญ่ รู้หรือเปล่าว่าเราเป็นใครอ่ะ
โอ้ไม่รู้ชี
ใครอะไรทำไมล่ะ
ทหารนั่นอุ้ย อุ้ยต่อแล้ว ว่าพระโอรสว่าพระโอรสปิ่นทอง ชัดๆเลย
ไม่ไม่รู้
ตายตายบนเฮียน
ตายแล้วเนี่ย
พระองค์
เออ
พระองค์เนม
คนจะไหน
ออกมาบริขาวจากภาคหลวงคนป่วยยืนบาดเดียว พระองค์
ว่าไง
พระองค์สังเกตเราบ่าวจุฬานั้นสงสัยจะเป็นของพระองค์แน่นอนเลย
เฮ้ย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 สีแดงๆนี่บอกเขาอีหลีนี่
รีบไปดูแล้วพระองค์
อยู่กับผู้บ่าวอยู่กับผู้สาว
มีหอดแค่เดี๋ยวไม่พูด
ผู้สาว บอกไกลๆผู้สาวร้านคือผู้งามเดี๋ยวมา
ไหนเอ่ยมา
หูหนวกขึ้นในบวก
ผู้สาวโอ้ยโอ้ย
ย่อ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 
โอ้ย
ผู้เจ้าแลนเฮ็ดหยัง
โอ้ยขนลุก
ผู้เจ้าแลนทำไม
และนี่บ้านตัว
ที่มาอยู่ชายบ้านบ้านบ้านเมืองเขาก็ว่าอีนี่แหละงามกูมูน่ะนะ
โอ้ย
เฮ้ยจะเป็นจะเป็นตามาถูของจะเป็นดูพิษ
ดูถูก เฮ้ยจะมางามหมองไหนแล้วผมแฉวว่าหลักกิโล
เฮ้ย เบิ่งเจ้าของแน่อิจฉาเขาเอาแขวมาหน่อยโพดจะน่ะ
กันยังสี่ผู้งามเด้อ
จ้า
วัดศรีสะเกษกับว่ามีคนผู้หายดอก
เจ้าเป็นผู้ใดที่รอแถไปขี่ชนะจากบ้านแน่
โอ้โห
ฉี่ใช่แล้วหน้าทุ่งเลยฉี่แล้ว
เฮ้ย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  นี่บ่ที่เขาบอกเขาซาเขาลือ
นะ
ไว้นั่งหน้าบ้านนี่บ่ เมื่อให้ตัวจริง หน้าบ้านอีหลีบ่
โอ้ย ข้ามกระนามา สองข้ามกระนามา เห็นว่ามันนามาแบบนี้นะ
โอ้ย โอ้ โอ้ คนยังน่าเกลียดนะกลัวเสียเหลือเกิน เอาละนั่งมาเอ้ย ส่งว่าเขาขึ้นมามา
เอา เมานี่แก้วจำได้ไม่เป็นของแก้วนะ เจ้าเป็นผู้ใดจะมาโต้เราเจ้าฮะ
โอ้ย
โต้ให้ไว้
ฟังไว้ดิ
นะ
เขาเองนี่ล่ะ คือพระโอรสปิ่นทอง
ยังวันท่านรีบทำความเคารพอีก เดี๋ยว
ว่าเราเป็นห้องอันผู้มัก ว้า
มักแลนว่าว
อุ้ย ว่าเราเป็นห้องผู้มักแลนว่าวแต่ว่าบางคนมีการที่เด็ดพี่
โอ้ย เอาไว้จะพูดกันได้ดอก
พี่
และในตอนนี้
ตอนไหน
ตอนนี้ละที่มันชอบ และในหัวใจอีแก้วหูแล้วว่าเพิ่นเป็นไผ แต่ว่าในหัวใจสิคิดหาเด้อทางแกงแก้วสิลองและเสเสง ทำหัวแข็งบ่ยอมอ่อน
สิหาขอบว่าหลัง
ต้องรับปากสักกันเด้
ลำบากอย่างนี้
ต้องรับปากสักก้อนตามค แก้วนี่เบาสิเอาให้ดอกทรงคืนบ่ตกลงสิถิ่มมาดอกใส่เพิ่นเงียบย่อ
นี่มันต้องมาสอนลูกเลยนี่ก็ได้
ก็เสือลงก็เป็นอย่างอย่ายังใจ อีนางแก้ว
โอ้ย
ไม่ยังงง
ต้องการยังล่ะฮะ
เอ้าป้องต้องให้เข้ามาสัญญากับแก้วกันในวันละ
ได้
รับปากเลยว่า
รับปากอะไรภาษาเขามันสัญญาซื่อๆเขาเป็นถึงกษัตริย์ตัดแล้วบ่เคยขึ้นคำแน่นอน
เออ
เจ้าต้องการหยังอยากได้หยังบอกเข้ามาเลย
อุ้ยแก้วอยากจะให้พระโอรสเนี่ยให้แก้วไม่เป็นพระมเหสีเรื่องนะว่านะของ
สามหาซะเหลือเกิน
มันมันมันหลายหาวอยู่
อยากเป็นทหารเป็นหลอกพ่อมาเลยฮะฮะ
ฮะ
ใช่บ่เบิ่งเจ้าของเนาะ
แก้ว
จ้าแก้ว
อีนางผู้หาย
อีอีผู้ให้
อีนามา
มา
บอสเจ็บเลยเจ็บตัว
เออไม่จะเจ็บนะจะเจ็บเลย
ผมไป
ขอบบอกให้เลยผมใส่หน้าผากเอาลูก
ว่าแบบนี้
ว่าไม่เอา
มึงไม่อยากตายบ่มึงไม่อยากคอขาดไว้แก้วฮะ
ไว้ กำลังมองที่ละพระองค์ระวังคออีแก้วขาดก็มาวงขาดอันนี้ไม่ขาดก้อนกันคิด
โอ้ โหไข่จะขาดร้อนๆแก้วที่หลาคำแพงเอออันนั้นแดงจึงคืง
โอ้ย
พระองค์
เออ
คนเนี่ยนี่มันมักนองย่องมาแล้วพระองค์
ย่องมาสันบ่
เออย่องตัวมันมา ตัว
นี่
จ้า
โอ้ย จ้ากับจ้าขักจ้าเนี่ย
จ้าจะรถกูคนชิ่งลูกกอก
นี่ อีผู้หาย
โอ้ย อันนี้กับว่าลูกเมียฝ่ายอย่างนี้สาวนางงามอ่ำพัชรภาคที่หลาผู้ห้ามบาง
ชื่อใดบ่เนาะเรียกว่าอ่ำบางสีถอมันคือจังอ่ำอยู่นี่ละ
เอาตัว
นี่สาวคนงาม
จ้า
เห็นว่า
ยังไงอยู่บ่
เขาสิตกลงทำตามที่รับปากที่เจ้าขอมากระได
เอาแล้วเอาแล้วเอากาแฟเริ่มลิ้นด้วย
กระไดท่านกันกระไดท่านกัน วันที่สามสิบกุมภา
ฮะ
เอามันว่ามีได้หรอพระองค์
สามสิบกุมภานะแม่
สามสิบกุมภาจำไว้ขึ้นใจ
จ้า
เขาใจเสนามาทั้งหลายหนึ่ง แห่ขบวนขันหมากมาลาพระเจ้าสู้ขอกับเป็นเวียนนะมันต้องลงตามนี้พอ ต้องลง
จ้าที่ได้ผัวแล้ว จ้าที่ได้ผัวแล้วนี่นะ ยาย ยาย ว่าจ้าไม่จ้า เป็นพยานซอยกันนะเฮ้าน่ะ
ชัยโย
อามาทาน
เออ
ได้ยินมาแล้วมันบอก
ได้ยินหมดแล้ว
สามสิบกุมภามาหาเด้อ
โอ้ยต้องห่วง
ตายแท้
มาแท้
มกรา กุมภามีนาเมษา มกรากุมภามีนา
เอาละ
ไอ้บ่อยู่ซื่อๆเป็นยักษ์เถื่อเอาละแก้วเอ้ย
จ้า
เอาว่าขึ้นมามันสิขาดก่อนมา
เมื่อใดหอมแก้มแก้วจะปาดดูกัน
เออ
เอา ว่าอยากได้วาวขึ้นหอมจัดตัว หอม
แม่จ๋าให้หอมมา
ใส่เดี๋ยวนี้พูดอะไรมาบ้าง
ผู้ใดว่าหอมหอมมาหัน
หลายคนเยอะ
ถามไหมพ่อแก้ว
หลายคนอยู่น่ะ
ถามว่า
อา
แม่ให้หอมมา
เออ
ฟังอีแก้ว
อา
ไปยิน
ชาติซีเมนคูได้ยี่หลี ไม่ใช่นึกกิ๊กของห้องจนว่าขาด
โอ้ย
มันเป็น
เนาะ
โหลดมาบอก
พี่น้องมาของแปลก
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเอ้ยแย่ผู้ขาบาปเด้อ
โอ้
เอาจุ๊บจุ๊บ
เอาหนึ่ง หนึ่งสองสองสาม
หอมละสิหอมละสิ
โอ้ยยิบบอกเว้ยเจมันเขินคือดวงชัด มือเมื่อกูเล่นได้อีแก้วนาผ้าเนี่ย
ฮะ
เวอร์
อยากเรียนที่ดีบ่
เวอร์
หอมบ่พระองค์
หอมหอม
หอมแบบใด
หอมคือขี่เลยนะ จะมาวิ่นกระหม่อม
อย่าลืมเรื่องพระองค์
ก็เลือกหรอก
พระองค์
ทั้งตั้งตีหูว่าวันที่สามสิบกุมภาพันธ์ไม่มีอยู่จริง
คนโง่ย่อมเป็นฉลาดของคนเหยียด
หนูเมืองหอมวะ
โอ้ย ละซ้ำตัวคนหน้ามาสิยากหาดอกมันยาง มันผสมเลียงวางจังคือนอพี่บ้าโอ้ย ให้เบิ่งอินกับฟ้าหงกับกาดอกคนเฮา ฝันเอาเด้อ เราฝันเอาเด้อหมู่เจ้าเพียงลำเบา ว่าใส่ใจโอ้ยนอคนโอ้ยโอ้ยละนะ
เอาละ
ตัวไปสนะเอียง
นี่ยังติดมือวะ
ใส่ละ
นี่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 
โอ้ย ไม่จริงที่จ่อหรออีเลียเฮ้ยเสียน้ำมัน โอ้ย
แก้วหน้าบ้าฝั่งโน้นยังเสน่หา